โรงเรียนอนุบาลวัดดงตาลวโรสุธาประชาสรรค์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสอง ตั้งอยู่หมู่หนึ่ง ตำบลบางพลับ อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง คน แบ่งเป็นนักเรียนระดับปฐมวัย สี่สิบสอง คน นักเรียนระดับประถมศึกษา หนึ่งร้อยสามสิบ คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบเอ็ด คน บริหารงานโดย ว่าที่ร้อยตรีสมเด็จ เรืองขจร ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลวัดดงตาลวโรสุธาประชาสรรค์ สีประจำโรงเรียนคือ สีแดงขาว ปรัชญาของโรงเรียน สุวิชาโน ภวังโหติ ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ คำขวัญประจำโรงเรียน เรียนดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม วิสัยทัศน์ โรงเรียนอนุบาลวัดดงตาลวโรสุธาประชาสรรค์ เป็นองค์กรที่จัดการศึกษาระดับประถมศึกษา ตามมาตรฐานการศึกษา โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนเป็นคนดี มีคุณธรรม จัดแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย ให้ชุมชนมีส่วนร่วมสร้างสรรค์สังคมให้สงบสุข โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนอนุบาลวัดดงตาลวโรสุธาประชาสรรค์ มีการบริหารงานอย่างเป็นระบบ มีการจัดองค์กรโครงสร้างครบวงจร ผู้บริหารมีภาวะผู้นำ มีการจัดการศึกษาที่ดี และมีประสิทธิภาพ ทั้งสี่ด้าน ได้แก่ ด้านวิชาการ การจัดการศึกษาของโรงเรียน มุ่งเน้นให้ผู้เรียนอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ปลูกฝังจิตสำนึกที่ถูกต้อง มีความสามารถในการประกอบอาชีพ รู้จักพึ่งตนเอง มีความริเริ่มสร้างสรรค์ ใฝ่รู้ และเรียนรู้ด้วยตนเอง เพื่อให้บุคให้เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องและตลอดชีวิต ด้านงบประมาณ โรงเรียนอนุบาลวัดดงตาลบริหารในส่วนของงบประมาณที่ได้รับจากส่วนกลาง เป็นไปตามข้อกำหนด วัตถุประสงค์ และนโยบายของสพฐ เป็นไปตามบริหารงบประมาณภาครัฐ นอกจากนี้ โรงเรียนได้จัดหางบประมาณสนับสนุน ให้มีความพร้อมในการจัดการศึกษาให้ดียิ่งขึ้น โดยได้รับการสนับสนุนจาก พระสมุนิพนธ์ จรณธัมโม เจ้าอาวาสวัดดงตาล เจ้าคณะตำบลบางพลับ คณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชน ผู้ปกครอง และองค์กรต่างๆ ด้านบุคลากร โรงเรียนอนุบาลวัดดงตาลวโรสุธาประชาสรรค์ ส่งเสริมบุคลากรเข้ารับการอบรมอย่างต่อเนื่อง เพื่อเพิ่มศักยภาพในการจัดการเรียนการสอน ให้กับผู้เรียนตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตสอง และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยส่งเสริมตามความถนัดและความสนใจ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อผู้เรียน และนำผลมาเพื่อพัฒนา ด้านบริหารทั่วไป มุ่งเน้นการมีส่วนร่วมของชุมชน เพื่อพัฒนาคุณภาพทางการศึกษา ให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผล โดยส่งเสริมกิจกรรมนักเรียน ส่งเสริมให้นักเรียนดำเนินชีวิตตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปลูกฝังให้นักเรียนมีประชาธิปไตย มีระเบียบวินัย กล้าคิด กล้าแสดงออก ได้รับการดูแลเอาใจใส่ มุ่งเน้นคุณภาพชีวิตนักเรียน ภายใต้ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน จากการดำเนินงานโดยยึดหลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม ตามมาตรฐานการศึกษา ตามนโยบายของสพฐ และสำนักงานเขตพื้นที่ ตลอดจนคณะกรรมการสถานศึกษา คณะครู ชุมชน ที่มีส่วนร่วมส่งผลให้โรงเรียนเกิดผลต่อองค์กรในภาพรวมดังนี้ หนึ่ง ด้านสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลวัดดงตาลได้เข้าร่วมโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย สอง ได้รับการประเมินผลงานจากกิจกรรมพัฒนาหลักสูตรท้องถิ่น เพื่อเรียนรู้รากเหง้าของชุมชน ระดับดีเด่น สาม ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ เป็นตัวแทนระดับเขตพื้นที่การศึกษา เข้าร่วมการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ สี่ ได้รับรางวัลประกวดผลงานดีเด่นเป็นเลิศ Best Practice ผลิตภัณฑ์ที่ส่งเสริมงานอาชีพ ห้า ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับสอง การประกวดแนวปฏิบัติที่ดี Best Practice ด้านการศึกษาปฐมวัย ด้านผู้บริหารได้รับรางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น เป็นผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความวิริยะอุตสาหะ ทุ่มเท เสียสละ ประพฤติปฏิบัติตนชอบด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ด้านครู นางสาวแคทริยาอภิเดช ได้รับรางวัลครูผู้สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ที่มีผลทดสอบการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ นางสาวณัฐศรียาชาวเนื้อดี ครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การแข่งขันจัดทำหนังสือเล่มเล็ก ด้านนักเรียน เด็กชายกิติกรขาวพุทธ เด็กชายกฤษณะรุ่งเรือง เด็กชายธนดุลกิจเกษตรสถาพร ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทองการแข่งขันจัดทำหนังสือเล่มเล็ก เราจะมุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพ การจัดการศึกษา เพื่อพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน สร้างคนดีสู่สังคม และประเทศชาติสืบไป